สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:49 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดอาคารเมธีวิสิตซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียนระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ได้รับพระมหากรุณาจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามอาคารว่าเมธีวิสิตมีความหมายว่าอาคารแห่งความเป็นเลิศของนักปราชญ์ และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานไว้ที่อาคารด้วย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการต่างๆ อาทิการกำเนิดลายสือไทยหรืออักษรไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช การค้นพบเครื่องสังคโลกสมัยกรุงสุโขทัย พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ รวมทั้งการจัดแสดงการทดลองปลูกผักสวนครัว และการปลูกผักไฮโดรโปนิกในพื้นที่จำกัด โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีจะตั้งขึ้นเมื่อปี 2560 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาโดยใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น อาทิ หลักสูตร Early Years Foundation Stage EYFS ของสหราชอาณาจักร เป็นหลักสูตรปฐมวัยศึกษา ที่มุ่งเน้นการสร้างการเรียนรู้แบบรายบุคคล ครูผู้สอนจะสังเกตเด็กแต่ละคนว่ามีความถนัดความชอบหรือความสนใจอย่างไร จากนั้นจะออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน หลักสูตรนี้จะสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างถูกจุด รวมถึงยังช่วยดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในผู้เรียน สร้างความมั่นใจ และสามารถวางเส้นทางเพื่อการต่อยอดในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษาต่างประเทศแก่นักเรียน คือภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถสูงสุด ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,193 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน 283 คน วันนี้เวลา 13:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 พร้อมคู่สมรส และข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ผู้อุทิศปฏิบัติตนในการน้อมนำแนวพระราชดำริมาขับเคลื่อนในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเพชรดอกแก้ว ในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคู่สมรสที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา จากนั้นในเวลา 14:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้จัดฝึกอบรมด้านการออกแบบและพัฒนาระบบประเมินผลการแปรสภาพอากาศสำหรับบุคลากรจากกรมอุตุนิยมวิทยาและติดตามสภาพแวดล้อมแห่งชาติมองโกเลียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการฝึกอบรมดังกล่าว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขและแมวป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 7:50 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ระหว่างวันที่ 20-24 กรกฎาคม 2566 ตามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้กราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือผ่านทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการบริหารจัดการสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมโอกาสให้นายพรพิรมฟุ้งตระกูลปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 500 โดสเพื่อนำไปฉีดให้แก่สุนัขและแมวจรจัดซึ่งนับเป็นยุทธศาสตร์สร้างความเข้มแข็งในระดับท้องถิ่นให้เป็นเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้าโดยเร็วตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจำนวน2ตัว ต่อจากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคต่างๆเช่นโรคเนื้องอกและโรคมดลูกอักเสบให้แก่สุนัขจรจัดและสุนัขของประชาชนรวม12ตัว ในการนี้โปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัขภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่อีกจำนวน7ตัวและโปรดให้ทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ตหรือซอยด็อกร่วมกันให้บริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันให้แก่สุนัขและแมวจรจัดบริเวณโดยรอบ 5 วัด 6 ชุมชนรวมถึงสุนัขและแมวของประชาชนรวมจำนวน 104 ตัว โดยการทำหมันในสัตว์นอกจากเป็นการควบคุมจำนวนประชากรที่ให้ผลดีที่สุดยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆ เช่น ลดพฤติกรรมความก้าวร้าว ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งที่ผนังมดลูก ในสุนัขและแมวเพศเมีย และมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งอัณฑะในสุนัขและแมวเพศผู้ ช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีเพิ่มอายุขัยได้ถึง 3-5 ปีด้วย ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สุนัขทรงเลี้ยง คุณไหมทองเป็นที่ระลึก ที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เลขที่บัญชี 468-116-0031 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นรับเทียนพรรษาพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2566 วันนี้เวลา 9:50 น.ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี 2566 รับเทียนพรรษาพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2566 โดยจะเชิญไปถวายวัดสุปัตตนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและวัดธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในวันที่ 2 สิงหาคม 2566 เพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษาตามที่พระราชอุทิศ องคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสมาพันธ์นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ 16 วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสมาพันธ์นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ 16 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายและความสามัคคีของผู้นำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งทั่วประเทศ ผ่านโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยมีผู้นำนักศึกษาและผู้รับผิดชอบฝ่ายกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเข้าร่วมจำนวนกว่า 500 คน โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิการร่วมวางแผนยกระดับการพัฒนานักศึกษา การเลือกตั้งประธานสมาพันธ์นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประจำปี 2566 เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางประสานงาน ภายใต้หลักการการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อปลูกฝังให้นักศึกษามีความรับผิดชอบและความสามัคคีสร้างจิตสาธารณะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญา และพลังสร้างสรรค์ของนักศึกษา พัฒนาศักยภาพให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป องคมนตรีเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณจังหวัดตาก วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตากผู้บริหารข้าราชการประชาชนและจิตอาสาพระราชทานร่วมกันปลูกต้นมะคาเดเมียและหญ้าแฝกบนพื้นที่ 62 ไร่ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการหลวงเลอตอศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในตอนบ่ายองคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอณอาคารศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอตอปัจจุบันได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรมีอาชีพปลูกพืชผักเมืองหนาวไม้ผลพืชไร่ นอกจากนี้ยังแจกจ่ายต้นไม้ให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่นำไปปลูกเพื่อสร้างพื้นที่ป่าปรับเปลี่ยนจากภูเขาหัวโล้นสู่พื้นที่สีเขียว องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานไปมอบให้แก่ราษฎรจังหวัดยะลา วันนี้ที่โรงเรียนคุรุชนพัฒนาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานไปมอบให้แก่ราษฎรโดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาให้การต้อนรับทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลพร้อมกับรับทราบปัญหาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดสิ่งของพระราชทานจำนวน 500 ชุดโรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องราวร้องเรียนจากประชาชน มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลและมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนได้มอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนต่างๆและราษฎรในพื้นที่ นอกจากนี้มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนจำนวน2ทุน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำเป็นที่จะต้องได้รับโภชนาการที่เหมาะสมตามวัยและมีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงในการศึกษาเล่าเรียนและดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเชิญอาหารพระราชทานเพื่อนำไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครรวมจำนวน 226 คน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ประกอบด้วยข้าวมันไก่บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำดื่มน้ำเก๊กฮวยเยลลี่และไอศกรีม โรงเรียนเศรษฐเสถียรเป็นโรงเรียนสอนคนหูหนวกแห่งแรกของประเทศไทยปัจจุบันจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการตามความต้องการจำเป็นเฉพาะบุคคลตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำและไปกลับ ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานครข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์และช่างฝีมือจากสถาบันสิริกิติ์พร้อมใจร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิตซึ่งการบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติโดยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนโดยมีข้าราชบริพารร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 201 คนได้โลหิตจำนวนรวม 90,450 ซีซี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2566 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ